โหยหาความรักความเมตตา
เก๋เขาก็ไปเที่ยววันไหลกับเพื่อนที่บางแสน โดยที่ทิ้งผมอยู่บ้านคนเดียวครับ
คือโดนแม่เลี้ยงทำร้ายค่ะตามคำบอกเล่าของน้องโอมนะคะบอกว่าแม่เลี้ยงเนี่ยทุบตีอย่างโหดเหี้ยมสารพัดวิธีร่วม7 ปีค่ะ
ช่วงนี้นะคะเมย์ก็รู้สึกว่าไม่มีใครรักเมย์เลยทุกคนแบบไม่มีใครสนใจเมย์เลยอะ
แต่ว่าเป็นเด็กชายอายุแค่8 ขวบเรียนอยู่ชั้นป .2 เห็นบอกว่าถูกพ่อแม่แท้ๆเนี่ยทุบตีจนทนไม่ไหวเลย
หนีออกจากบ้านเลย
หนีออกจากบ้าน
โหยหาความรักความเมตตา
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การหนีออกจากบ้านของผมว่าผมพกอะไรออกมาบ้างครับซื้อคอมก่อนนะไม่มีคอมนี่ทำงานไม่ได้ปะ
ก็หลักๆเนี่ยครับจะเป็น CPU เนี่ย 710 HQ
จัดมาเลย
แล้วก็มีกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งแล้วก็มีกระเป๋าเป้แล้วก็มีโทรศัพท์กับหวีนะคะแค่นี้เราก็สามารถอยู่รอดได้แล้วแหละเรียบร้อยค่ะทุกคนไปกันครับ
จากปทุมธานีค่ะ
หนีออกมาเลย
ตัดสินใจหนีออกจากบ้านโดยใช้จักรยานคันที่ขี่ไปโรงเรียนเนี่ยนะคะปั่นมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็ส่งข้อความไปขอความช่วยเหลือจากแม่
โหยหาความรักความเมตตา
ใช่ค่ะ
แล้วก็หายไปจริงกี่วัน
4 วันเป็นอาทิตย์ก็มีค่ะ
แล้วเราได้ออกตามหาเขาไหม
โอเคครับโอ้โอเค yes ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วครับ The View โอเคนะปิดม่านหน่อยคือจริงๆอยากได้แบบแสงสว่างอะเนี่ยคือผมบอกตรงๆครับอยากกลับบ้านนะ
ตอนนี้มาถึงห้องแล้วนะคะห้องพักก็คือดีกว่าที่คิดเยอะเลยอะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็คือนี่ค่ะอ่างจากุชชี่นั่นเองเดี๋ยวเราจะนอนตรงนี้เลยนะคะแช่น้ำเย็นๆฉ่ำๆห้องที่เมย์จะนอนคืนนี้ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ
โหยหาความรักความเมตตา
อยู่ไหนเดี๋ยวไปรับโหลที่รักทำใยโปโป๊ดีกันนะถ้าครบ24 ชั่วโมงแล้วยังไม่กลับบ้านเขาจะแจ้งตำรวจ ไปต้องเข้าใจคนเป็นห่วงเก๋พิมพ์มางี้ผมว่าถึงเวลาที่ผมต้องกลับบ้านได้ละโอ้
หายไปตั้ง1 วันเต็มๆเขาจะไปแจ้งความแล้ว
จะแจ้งความจริงเหรอ
จริงแล้วไปอยู่ที่ไหนมา
ไปนอนโรงแรมมา
แล้วโปโปเป็นไรนอนแล้วยัง
นอนแล้ว
แล้วจะไปทำไม
ก็ที่รักไปเที่ยวอ่ะเขาก็งอนเขาก็ถ่ายคลิปนี้ออกจากบ้าน
โอ้ยน่ารักอะแม่ส่งรูปตุ๊ตานอนกับพื้นมาแล้วก็เขียนว่าตุ๊ตารอเมจิกลับบ้านอยู่คือปกติเมย์จะต้องนอนกับตุ๊ตาทุกคืนไงแล้วคืนนี้เราไม่มีตุ๊ตาเราตุ๊ตาก็ไม่มีเราตุ๊ตาจะนอนหลับไหมอะอุ๊ยแม่โทรมา23 สายเดี๋ยวรีบกินข้าวแล้วก็รีบกลับบ้านดีกว่ากินข้าวกันนี่อาหารเช้ามาเสิร์ฟแล้วนะคะนี่มื้อเช้าเราก็ให้เขามาเสิร์ฟที่ห้องนะคะก็
ไปไหนมา
ไปหนีออกจากบ้านมา
นะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหนีออกมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
แล้วก็มีคนช่วยพาตัวส่งกลับสู่ครอบครัว แต่ปรากฏว่ากลับไปอยู่ที่บ้านก็กลับถูกพ่อแม่แท้ๆตีอย่างหนักจนกระทั่งมีร่องรอยฟกช้ำตามตัวขึ้นเป็นแนวเนี่ยเห็นชัดเจน ก็ทนไม่ไหวอีกหนีออกมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าจะถูกส่งตัวเข้าไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมแล้ว
แล้วต่อไปนี้เราจะแก้ปัญหาไง
ก็อย่างที่พี่เขาเสนอมา
คือต้องเอาเด็กไปให้อยู่ในความดูแลของทางเจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
เรายินดีเพราะว่าเราไม่มีเวลาดูแล
ค่ำคืนนี้เจ้าอยู่หนใด แม้จะอยู่ในวัยแห่งความฝัน เหตุใดหนอชีวิตเจ้าใหญ่ ไร จุดหมาย